ประวัติเต้ยจรินทร์พรจุนเกียรติ เต้ยเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เต้ยเกิดที่กรุงเทพมหานคร เธอเป็นผู้หญิงที่มีส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เซนติเมตร เธอเรียนชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ที่โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี หลังจากนั้นจบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะศิลปกรรมศาสตร์ เอกการแสดงและกำกับการแสดง จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ จบการศึกษาระดับปริญญาโทจากคณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ สาขา Environmental Social Science มหาวิทยาลัยมหิดล เธอเป็นเน็ตไอดอลรุ่นแรก เป็นที่รู้จักในโลกออนไลน์ตั้งแต่อยู่ชั้นมัธยมศึกษา และเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นจากการประกวด ยู ที เฟชชี่ Idol สองพันเจ็ด โดยในการประกวดครั้งนั้นเธอคว้าตำแหน่งชนะเลิศมาครอง และเต้ยยังเคยถูกโหวตให้เป็นที่สุดของเน็ตไอดอลจากโพลของสนุก ดอทคอม อีกด้วย นอกจากนี้เธอยังเป็นหนึ่งในพิธีกรของรายการ Sister Day ทางช่อง ห้า และเธอยังทำธุรกิจ Environmental Education Camp ซึ่งเป็นองค์กรพาเด็กๆเยาวชนไปทัศนศึกษา ด้านผลงานการแสดง เต้ยมีผลงานการแสดงมาแล้วหลายเรื่องทั้งละครโทรทัศน์และภาพยนตร์ ผลงานการแสดงที่เด่นๆ อาทิเช่น ละครเรื่องอุบัติรักข้ามขอบฟ้า หนีตามกาลิเลโอ ไทม์ไลน์ จดหมายความทรงจำ ห้องหุ่น คลื่นชีวิต บัลลังก์ดอกไม้ กามเทพหรรษา และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เต้ยก็โด่งดังมากในบทบาทของมาตาลดาจากซีรีส์เรื่องมาตาลดาทางช่อง สาม เรื่องนี้ยังฉายใน Netflix ด้วยนะคะ นอกจากนี้เต้ยยังเป็นนักแสดงที่เคยได้รับรางวัลมาแล้วหลายรางวัล อาทิเช่น รางวัลสุพรรณหงส์นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องไทม์ไลน์จดหมายความทรงจำ รางวัลจากคมชัดลึกนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมประเภทละครโทรทัศน์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากเรื่องทุ่งเสน่หา ปัจจุบันเต้ยเป็นนักแสดงในสังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม เป็นนักแสดงที่อยู่ในวงการบันเทิงมาได้ยาวนาน และน่าจับตามองมากๆเลยนะคะ เต้ยจรินทร์พร สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม และฝากติดตามผลงานของเต้ยจรินทร์พรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ